ศูนย์เจ็ดเก้าสามสาม
พี่น้อง แม่เด้อพี่น้องมือนี่อ่างานอ่าสักการะเจ้าพ่อหมื่นศรีนะคะ อยู่
ต่อไปจะเป็นการออกรางวัลที่เก้าครั้งที่สี่
อำเภอแวงน้อย เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นมาปลูกศาสตร์ไว้ ตอนนี้เพิ่นกำลังพากันจับรางวัลรางหยังอยู่ ศาสตร์เต็มแล้วพี่น้องครับผู้ใดมาศาสตร์ได้ ยืนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้
พ้นแล้วก็เตรียมหยิบขึ้นมานะครับหนึ่งลูก
ศาสตร์ได้ ศาสตร์ได้เต็มเรียบร้อยแล้ว นะคะ
เสร็จแล้วก็ชูเลยนะครับ ชูพร้อมกันเลย
เวทงเวทีกัน
รางวัลที่เก้าครั้งที่สี่
ตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อมือแรก
เลขที่ออก ศูนย์หนึ่ง
นะคะงั้นอ่าสักการะเจ้าพ่อหมื่นศรีนะพี่น้องเด้อ
ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์หกเจ็ด
อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหมอรับเสียงวีหกกันได้
ต่อไปจะเป็นการออกรางวัลที่เก้าครั้งที่ห้า
วันนี้เรามีกลุ่มปิดด้วยนะคะอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะพี่น้องเด้ออ้าวไปแล้วค่ะพี่น้องบ๊ายบาย